บ่แม่นปลานิลนะครับ ปลาหยัง ปลาหยังคือตัวงามเนี่ย กำลังเติมน้ำมันไปทำงานเด้อครับเด้อ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้มื้อเฮ็ดงานนี่ เติมน้ำมันไปเฮ็ดงาน เบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ หม่องเฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดงานแล้ว หมดเวลาแล้ว เฮ็ด มื้อหน้าเฮ็ดงาน บัดนี้ตกปลาพร้อม ซิดเบ็ด สิได้บ่ปลามื้อนี้ เบิ่งกันนะครับ โอเค ให้เบิ่งครับ แล้วก็ฟังเพลงมานำ เอาไปเลยไปทำงานเด้อครับเด้อ มื้อนี้วันอาทิตย์ เป็นวันหยุด แต่ว่าพวกผมไปเฮ็ดงาน ก็พอเฮ็ดอยู่ดอก งานก็สบายสบายดอก นี่พี่น้องเบิ่งวิวข้างทาง นี่ ทางนั้นนี่ ทางข้าง ทางขวามือนี่ ป่าช้ารถ ป่าช้าคนนะครับ อันนี้ก็ได้ป่าช้าคนคือกัน ที่เขาไปเผา นี่หม่องเผา หม่องเผาคนนี่ครับ นี่ นี่ทางในนี่ มันเป็นเมรุดอก เป็นท่อนั่นน่ะ อยู่ในเฮือนเลย คนตายเอาไปเผาหั่น ให้พี่น้องเบิ่งวิวข้างทางครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติบ่ได้ตัดออกนะครับ มื้อนี้ฝนบ่ตก ตก 2 เดือนแล้ว ว่าบ่ตกก็ตกมื้อ มาฮอดฟาร์มมาเด้อครับเด้อ บัดนี้ นี่ดอกอิหยังบ่หอมๆ นี่ครับนี่ หอม ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์มาเด้อครับ บอกแหน่ อันนี้เฮ็ดแบบนี้นะครับนี่ ตัดหญ้าอ้อม แล้วก็เอาหญ้าออกรอบเหง้า แล้วก็ผ้ายางคลุม บ่ให้หญ้าเข้าไปใกล้เนาะ ก็ตัดอยู่แล้ว อ้อมพลาสติก อันนี้เขาสิวางท่อ PVC เฮ็ดสปริงเกอร์ สปริงเกอร์น้ำ ไม่ได้ นั่นได้เปิดน้ำ ถ้าเปิดสปริงเกอร์มันจะโยกขึ้นมา ถ้าบ่เปิดมันสปริงเกอร์จะหุบลงล่าง จั่งใดเดี๋ยวผมสิใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ให้เขาเฮ็ดแล้วก่อน ต้นไม้อยู่ใต้ มีแต่ต้นซื่อๆ เด้อครับ ต้นบักสีดา สีดาป่า
วางท่อ PVC
เขาเอาแนว มีเคียง มีเคียงตัดเด้อครับเนี่ย ลงดิน นี่คือเลื่อยเลยครับ แดกใส่แล้วขี้ดินฟงลงลงลงขึ้น นี่คุ้มแบบนี้ครับ นี่คุ้ม ฮะ คุ้มแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ย แล้วนั่นก็ตัดหญ้าแล้วอ้อม อ้อม อ้อม อันนี้เอาผ้ายาง เอาดินกลบไว้ซื่อดอก มันนี่มีตัวยู เสียบลงบ่ให้ผ้ายางเพิง ยูเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เหล็กเส้นน้อยๆ มันหักเป็นตัวยู เปิดน้ำมันก็ น้ำก็ซึมเข้าคือเก่าหั่นล่ะ เปิดสปริงเกอร์ ท่อ PVC สิบ่มีเด้อครับ เพิ่นสิเอาออก เอาออก อยู่ในดินเลยบัดท่อ เฮ็ดไปหมดเลยครับ บ่มีน้ำเดี๋ยวนี้ฮ้อนหลาย ฮ้อนก็ฮ้อน บ่ถึงฮ้อนดอกว่า แต่ว่ามันดินแห้ง ต้นไม้ตายแล้ว ตั้งแต่เป็นแอ่งเก็บน้ำ แอ่งเก็บน้ำ เลิกงานแล้วเด้อครับเด้อ บัดนี้ เลิกงานแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งเลาะวัด อันนี้วัด มาสีดปลา
มีแต่บักหอยนะ ไข่บักหอยเนี่ย เชอรี่
น้ำเลิกๆ เลยครับนะ เลี้ยวไปแล่นเล่นอยู่ทางใต้ ปลามีอยู่ครับ แต่ว่าคนสีดดูหลายมันจะเกลียดเบ็ด
น้ำนี่ใส
ปลาไหลอยู่
อันนี้บักหอยนะครับนี่ บักหอย โอ้ย หอยไหม หอย โอ้ ตัวอ้วนตัวนี้นะ หอยเชอรี่ เอ้า กิ่งลงไปแล้วบัด บักหอยเชอรี่ เอาไปยังไปก้อยบ่ หอยเชอรี่ฮะ หอยเชอรี่ไหมครับ น้ำใสๆ นี่หอยเชอรี่กอดกันรวมน้ำอยู่นี่ กำลังผสมพันธุ์กัน <laughs> หอยเชอรี่ อยู่ในน้ำไหลครับ เก็บไปต้มเลย โอ้ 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 นั่น เอ้ย จัน คือเขาท่าแต่มัน เอาได้แล้ว จับไปได้น่ะ หลุดมือนี่เท่า นั่น เห็นว่าได้ปลาแล้วบัดนี้ เอาได้ปลาแล้ว เห็นล่ะ เลิกงานมาเฮ็ด หิวข้าวซะนี่บัดนี้ โอ้ ปูเพิ่นให้ตัวนี้ เพิ่นให้อีกตัวหนึ่ง โอ้ บ่แม่นปลา เอ้ย บักหอยเชอรี่นี่ โอ้ ลูกปลาน้อยก็หลาย ปลาน้อยบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่ข้างน้ำ ไข่บักหอยเชอรี่ โอ้ บักหอยอันนั้นต้น หอย เอิ้นหยัง บักหอยหยังล่ะนี่ คือบักหอยแครงไหมครับ เห็นไหม เป็นฝาเดียว ต้อง <coughs> ลงงมในดิน หลายโพดนี่ คือบักหอยแครงนะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปายทุกคน ที่ติดตามคลิป Phaisan Farm นะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เบิ่งคลิปใหม่ๆ โอกาสหน้าคลิปใหม่ๆ นะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ที่นั่นติดบ่ ให้เบิ่งมัน บ่อน โอ้ย มันอยู่นี่แหละวัด ติดอยู่นี่แหละวัด อย่า มันดิ้นไหม โอ้ย ล้ม โอ้ย เหี้ยอยู่ <laughs> โอ้ย ล้ม ล้ม พี่น้อง โอ้ย ติดแล้วครับ ติดแล้ว ติดแล้ว คิดว่า เสียแล้ว เสียเบ็ดอะ
น้ำเลิกเลิกด้วยครับนี่ น้ำเลิกกันนะ กล้องก็ถ่ายแต่อยู่ดินเนาะ <laughs> กล้องน้ำเลิกเห็นจังได๋เลยครับ ผมก็ย้านน้ำ ย้านน้ำ ห่วงยาง เห็นอยู่แต่ละฝั่งก็ย้านนี่ น้ำลึก น้ำลึก เห็นแต่ละแหล่มันเห็นมันแหล่ โอเคครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ